โอเคครับยินดีต้อนรับทุกคนกลับเข้าสู่ช่อง SNiPEZ นะครับ เว็บไซต์ Bubble Shop โฉมใหม่สวยงามและใช้งานง่ายกว่าเดิม มีหมวดหมู่ให้เลือกมากมายไม่ว่าจะเป็นการเติม Robux หรือเติม gamepass และยังมีหมวดหมู่อื่นๆให้เลือกอีกมากมายเลยนะครับยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะครับผมที่เพจ Bubble Shop นะครับยังมีโปรโมชั่นอีกมากมายเลยนะครับผมหากใครสนใจนะครับไปจัดกันได้เลยที่ Bubble Shop เท่านั้นนะครับผมโอเคครับตอนนี้ในเกม Roblox ชื่อว่า Anime Guardian นั่นเองนะครับผมซึ่งคลิปตัวนี้นะฮะเดี๋ยวผมจะมารีวิวตัวของ Waguri Kaoruko นั่นเองนะครับผมซึ่งเป็นตัวละครที่มาในอัปเดตใหม่นั่นเองนะครับผมซึ่งเป็นตัวละครตัวเงินด้วยเนาะไปฮะเดี๋ยวเราไปดูดีกว่าว่าคารุโกะสามารถทำอะไรได้บ้างนะครับผมมี passive อะไรได้บ้างเนาะและเหมาะกับ buff อะไรนะครับโอเคครับเดี๋ยวเรามาเริ่มจากวิธีการหาเจ้าตัวของคารุโกะกันก่อนดีกว่านะครับผมเนาะก็วิธีการหานะครับก็จะเล่นเจ้า One Punch Man event ตรงนี้นั่นเองนะครับจะอยู่ที่ act ที่หกนะครับจะใช้กระเป๋าหนึ่งอันแล้วก็เค้กหนึ่งอันนะครับแล้วก็ของที่เราใช้ในการทำคารุโกะจะมีอีกนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเรามาลองดูกันว่าใช้อะไรอีกนะครับก็มาที่วิสตรงนี้นั่นเองนะครับผมนี่ครับก็ใช้เป็นแฮมเบอร์เกอร์หนึ่งร้อยอันราเมงหนึ่งร้อยอันดังโงะสองร้อยห้าสิบอันเค้กหนึ่งอันนะครับกระเป๋าหนึ่งอันเนาะเราจะใช้เป็นเหรียญเอ่อเหรียญมันพันขอเรียกอย่างนี้แล้วกันนะครับ สองแสนห้าหมื่น อันเนาะนะครับผมก็จะได้เป็นคารุโกะหนึ่งตัวนั่นเองนะครับผมส่วนวิธีการหาอาหารต่างๆนะครับผมเนาะก็การหานะครับราเมงนะครับผมจะหาจากการแลกกับแลกหน้าได้เลยนั่นเองนะครับผมอันนี้คือเท่าที่ผมรู้นะส่วนเปิดแคปซูลอันนี้ผมไม่ชัวร์ว่าได้หรือเปล่านะครับผมแต่ว่า ราเมงนะครับผมก็สามารถแลกกับแลกหน้าตรงนี้ได้เลยนั่นเองนะครับผมก็ให้ลงหอคอยนะครับผมแล้วก็เอามาแลกนั่นเองนะครับผมรวมถึงดังโงะด้วยนะทุกคนดังโงะก็สามารถแลกกับแลกหน้าได้เหมือนกันนะครับผมตรงนี้เลยนั่นเองนะครับสำหรับวิธีการหาอาหารสองอันนะเนาะแล้วก็จะเป็นแฮมเบอร์เกอร์นะครับแฮมเบอร์เกอร์หาได้จากไหนนะครับจะหาได้จากด่านของกิลกาเมสนะครับผมจะอยู่ใน raid นะครับผมนี่ temple นะครับผมนี่เลยนั่นเองนะครับจะ drop สามถึงหกอันนะครับผมในด่านของกิลกาเมสนะแล้วก็จะมีเรื่องของ deli ตรงนี้ด้วยนั่นเองนะครับผมก็สามารถมาแลกได้นะครับผมเรื่องของเบอร์เกอร์นะครับนี่วันละยี่สิบห้าอันนะจะอยู่ตรงอาลูคาดนะครับ นี่นะครับเบอร์เกอร์วันละยี่สิบห้าอันนะครับมาแลกกันได้เนาะส่วนวิธีหาอีกวิธีของคารุโกะก็คือ trade เอานั่นเองนะครับผมก็ประมาณนี้เลยไอ้ฮะเดี๋ยวเราไปดูเรื่อง passive ของคารุโกะดีกว่าครับคารุโกะนะครับผมเป็นตัวละครตัวเงินตัวเดียวในเกมตอนนี้ที่มี passive ด้วยนั่นเองนะครับผมก็จะเป็น Garden of Life นั่นเองนะครับผมก็คือตัวละครที่อยู่ในระยะของคารุโกะนะครับผมจะทำ damage skill เพิ่มขึ้นอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ damage เพิ่มขึ้นอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ระยะเพิ่มอีก สิบเปอร์เซ็นต์นะครับผมแล้วก็จะมีการรีเลือดนะครับผมเนาะ สองเปอร์เซ็นต์ ทุกๆสามวินั่นเองนะครับผมแบบ infinitely เลยนะครับก็จะรีไปเรื่อยๆเลยเนาะแบบ infinite เลยจนกว่า unit นั้นจะหายไปนั่นเองนะครับผมสำหรับคารุโกะนะค่าวางจะอยู่ที่แปดร้อยนั่นเองนะครับผมสำหรับคารุโกะนั่นเองนะครับผมแล้วก็ buff ที่แนะนำนะ buff ถ้าใครอยากเล่นคารุโกะเป็นสาย buff ไปเลยก็ไปสามารถไปอัลติมาได้เลยนั่นเองนะครับผมแล้วก็ จะใช้เป็น Excalibur เพื่อลด cost ก็ได้แต่สำหรับผมผมใช้เป็นโกสามดีกว่านะครับผมผมแนะนำเป็นโกสามนะเพื่อที่จะได้เงินที่มากที่สุดนั่นเองนะครับผมถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนั่นเองนะครับ แล้วก็คารุโกะเนี่ยผมแนะนำนะครับผมอีกอย่างก็คือใส่ artifact อะไรก็ได้ครับเหลือๆไปเลยแล้วก็ขอให้เป็น buff ancient นะครับผมเนาะใส่ไปเลยครับก็จะทำให้เราสามารถวางคารุโกะได้สองตัวเนาะซึ่ง cap คารุโกะจริงๆมันคือหนึ่งนะครับผมแต่ว่าเราใส่ artifact ที่มันวางได้สองตัวไปนะครับทำให้ตัวเงินเราสามารถวางได้สองตัวก็เหมือนกับการเล่นบูมาเมื่อก่อนเลยนั่นเองนะครับผมซึ่งคารุโกะตอนนี้ก็เป็นตัวเงินที่ดีที่สุดด้วยนั่นเองนะครับผมไปฮะเดี๋ยวเราไปเริ่มรีวิวคารุโกะในด่านกันดีกว่านะครับผม สำหรับใครนะครับผมที่อยากจะฟาร์มใน map ต่างๆนะครับผมไม่ว่าจะเป็น Anime World Tower Defense หรือ Anime Last Stand นะครับผมและไม่มีเวลาว่างในการเปิดบอทนะครับวันนี้ผมขอนำเสนอแอปแอปหนึ่งนะครับผมที่สามารถช่วยตรงนี้ได้นั่นคือแอปของ Ugphone นั่นเองครับ Ugphone นะครับผมเป็นแอปพลิเคชันนะครับที่สามารถช่วยให้เพื่อนๆนะครับสามารถฟาร์มได้อย่างง่ายขึ้นและสะดวกมากขึ้นนั่นเองครับ Ugphone นะครับผมเป็นแอปพลิเคชันระบบคลาวด์ครับผมเปรียบเสมือนเป็นมือถือเครื่องหนึ่งที่สามารถช่วยให้เพื่อนๆฟาร์มเกมได้ทั้งวันทั้งคืนเลยครับถึงแม้ว่าจะปิดมือถือไปแล้วปิดคอมไปแล้วปิดเน็ตไปแล้วนะครับตัวเกมก็ยังจะฟาร์มให้เราอยู่นั่นเองครับผมซึ่งมันเหมาะมากๆนะครับผมสำหรับเพื่อนๆที่ไม่อยากเปิดมือถือทิ้งไว้นะครับเพราะกลัวที่แบตจะเสื่อมนะครับผมไม่อยากเปิดมือถือทิ้งไว้เพราะกลัวเปลืองค่าเน็ตนะครับ Ugphone สามารถช่วยตรงนี้ได้ดีมากๆเลยนั่นเองครับ Ugphone นะครับผมราคาเริ่มต้นวันละแค่สิบบาทเท่านั้นเองนะครับผมเนาะตัวแพ็กเกจแนะนำนะครับผมอยากให้เพื่อนๆลองใช้เป็นระดับของ เอ็ม วี ไอ พี ดูนั่นเองนะครับผมเนาะซึ่งราคานะครับจะแพงกว่าแพ็กเกจเริ่มต้นหนึ่งเท่านะครับแต่สเปคที่ได้นั้นจะสูงกว่าเกือบเกือบสามเท่าเลยนั่นเองนะครับผมเนาะตัว เอ็ม วี ไอ พี นะครับผมจะแพงกว่านิดหน่อยแต่ใช้งานดีกว่าแน่นอนครับและสบายกว่าแน่นอนครับผมเนาะสำหรับใครที่สนใจนะครับผมตัวแอปของ Ugphone นะครับสามารถดาวน์โหลดได้ผ่านลิงก์ข้างล่างนี้เลยนั่นเองนะครับผมและอย่าลืมกรอกโค้ดด้วยนะครับ โอเคครับผมตอนนี้นะฮะเราก็อยู่ในด่านแล้วเนาะเดี๋ยวเรามารีวิวในด่านนี้กันดีกว่านะครับผมด่านของวันพันแมนเลยแล้วกันนะครับผมเนาะก็เดี๋ยวการ์ดจะเลือกเป็น Super Fast Wave เลยแล้วกันนะครับผมนะก็เริ่มกันเลยดีกว่าครับเริ่มมาเราสามารถวางคารุโกะได้เลยนะครับผมเพราะว่าค่าวางแค่แปดร้อยนั่นเองนะครับเท่ากับบูมาเลยนะนะครับผมอ่าใครที่ใส่ artifact มาก็สามารถวางได้สองตัวอย่างนี้เลยนั่นเองนะครับอัปเกรดที่หนึ่งนะครับจะใช้เงินที่แปดร้อยนะครับเงินกลายเป็นเก้าร้อยหกสิบนะครับผมอัปเกรดที่สองนะครับใช้อยู่ที่ หนึ่งพัน นะครับผมเงินกลายเป็น หนึ่งพันเก้าร้อย นะครับอัปเกรดที่สามนะครับใช้อยู่ที่ สองพัน นะครับผมกลายเป็นเออได้เงินอยู่ที่ สองพันเก้าร้อย นั่นเองนะครับผมอัปเกรดที่สี่นะครับใช้อยู่ที่ สามพัน นะครับผมเงินจะกลายเป็น ห้าพันแปดร้อย นะครับอัปเกรดที่ห้านะครับใช้อยู่ที่ ห้าพัน นะครับผมแล้วก็เงินจะกลายเป็น หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย นั่นเองนะครับและอัปเกรดสุดท้ายนะครับอัปเกรดที่หกนะครับจะใช้เงินอยู่ที่ หนึ่งหมื่น นะครับผมแล้วก็ เงินจะกลายเป็น สองหมื่นสามพัน นะครับผมถือว่าให้เงินเยอะมากเลยนะสำหรับคาอุรุโกะนั่นเองนะครับผมอ่ะนี่นะครับผมก็ค่าอัพต่อตัวก็ประมาณ สองหมื่นสองร้อย สองหมื่นห้าร้อย นะครับผมประมาณนี้เลยนั่นเองนะครับผมแล้วก็อัพอีกหนึ่งตัวได้เลยนั่นเองนะครับ แล้วก็ฮาโลให้เงินดีมากนะครับผมเนาะอาจจะพูดผิดด้วยนะครับขออภัยนะครับผมเนาะอ่ะแล้วก็อัพโรบินตันได้เลยนะครับถ้าเราเล่นวางดีๆนะครับผมด่านนี้จะอัพเงินตันประมาณ wave สิบนั่นเองนะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มวางตัวละครกันดีกว่านะครับผมอ่ะผมจะวางสุคุนะออกข้างนอกวงเนาะแล้วก็เดนจินะครับขออนุญาตเคลียร์มอนก่อนนะครับผมปึ๊บอ่านี่ฮะแล้วก็กด skill เดนจิไปเลยนั่นเองนะครับ โอเคตอนนี้นะครับ buff สุคุนะนะครับจะอยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนาะของโรบินนะครับผมเดี๋ยวเราจะเอาไปวางกันในวงของคารุโกะดูนะครับว่า damage จะกลายเป็นเท่าไหร่นะครับนี่นะครับผมก็จะบวกมาเป็น สิบห้า หนึ่งร้อยสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนั่นเองนะครับผมคือ วางสองตัว damage เพิ่มมา สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนั่นเองนะครับผมอ่าถ้าสมมติว่าผมขายตัวหนึ่ง damage ก็จะลดเหลือ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ผมวางเพิ่มไปหนึ่งตัว ก็จะกลายเป็น หนึ่งร้อยสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับผมและนี่ก็คือความโกงของคารุโกะนั่นเองนะครับผมก็คือสามารถคือผมวางสองตัว buff ติดทั้งสองตัวเลยนั่นเองนะครับผมอันนี้ผมไม่รู้ว่าเป็น bug หรือว่าเดี๋ยวเขาจะแก้หรือเปล่านะครับผมเห็นปะอันนี้คือผมขายคารุโกะทิ้งทั้งสองตัวแล้วนะครับ damage ที่ buff มาจะกลายเป็น เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนาะก็ผมวางตัวหนึ่งเพิ่มมาเป็น เก้าสิบห้า วางหนึ่งตัวกลายเป็น หนึ่งร้อยสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผมของคารุโกะเนาะถือว่าเป็นตัวละครเงินที่โกงมากๆเลยนั่นเองนะครับผมสำหรับคารุโกะโกงมากนั่นเองนะครับและไม่ใช่แค่ว่ามันเพิ่มแค่ damage สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะกลายเป็นว่าเพิ่มเอ่อ skill กด damage จาก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ กลายเป็น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ด้วยถือว่าแรงขึ้นไปอีกนะครับผมสำหรับการมีคารุโกะนะครับผมก็นี่เป็นตัวละครเงินที่ดีที่สุดในเกมตอนนี้แล้วนั่นเองนะครับผมก็อย่าลืมไปทำกันนะครับผมสำหรับคารุโกะเนาะหรือว่าหาไว้นะครับก็ถ้าใครชอบลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะครับผมที่ต่อไปทุกคนบ๊ายบายแล้วเจอกันครับ